สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่มิ้วจะชวนมาทำขนมเสน่ห์จันทน์อีกหนึ่งเมนูขนมไทยมงคล ขนมเสริมเฮงที่ทำง่ายๆและอร่อย เอาไว้ไปทำบุญไหว้พระหรือว่าจะทำกินเองหรือว่าทำเป็นของฝากช่วงเทศกาลต่างๆ โดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้ถึงปีใหม่แล้ว ห้ามพลาดเมนูนี้เลย เดี๋ยวเราไปลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากตวงกะทิกันก่อนค่ะ แม่มิ้วใช้เป็นกะทิกล่องของตราอร่อยดีหัวกะทิแท้ 100% กะทิยี่ห้อนี้เขาจะมีความขาวข้นหอมมันกลิ่นรสชาติคือดีมากๆ แนะนำซื้อติดบ้านไว้ทำเมนูข้าวหวานได้แบบอร่อยอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วันนี้ใช้น้ำกะทิที่ 360 ถึง 380 กรัมโดยประมาณสามารถปรับเพิ่มลดได้นะ เนื่องจากแป้งแต่ละยี่ห้อความชื้นต่างกันนะคะ ต่อมามาแยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ วันนี้เราจะใช้เฉพาะไข่แดงในส่วนของไข่ขาวสามารถที่จะนำไปทำเมอแรงหรือว่าทำอย่างอื่นได้ตามถนัดเลยนะคะ แม่มิ้วใช้ไข่ไก่ทั้งหมดอยู่ที่ 9 ฟอง ใช้เบอร์ 1 ใครไม่มีใช้เบอร์ 2 หรือว่าเบอร์ 0 ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยก็นำไข่แดงใส่ชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สูตรนี้จะหวานพอดีนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้2ส่วนนี้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันได้ประมาณแบบนี้ก็ร่อนในส่วนของของแห้งตามลงไปได้เลย ก็จะมีแป้งเค้กสามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้นะคะ ตามด้วยผงลูกจันทน์ป่น แป้งเท้าในส่วนของแป้งเท้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ วันนี้เนื้อขนมเสน่ห์จันทน์ของเรามีความพิเศษก็คือจะมีกลิ่นของลูกจันทน์นะ เมื่อกี้เราใช้ผงลูกจันทน์เพื่อที่จะสื่อ ถึงตัวลูกจันทน์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมพอเข้ากันก่อนค่ะ ประมาณแบบนี้นะ จากนั้นให้ทยอยใส่ตัวน้ำกะทิที่เมื่อกี้เราตวงลงไป แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี แป้งไม่มีจับตัวเป็นก้อน แล้วก็น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ พอเข้ากันดีไม่มีแป้งจับตัวเป็นก้อนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ตามลงไปสักประมาณ 3-4 หยดนะคะ ให้เนื้อขนมของเรามีสีเหลืองที่สวยนะ ถ้าใครชอบสีเข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มสีผสมอาหารได้ หรือว่าสีอ่อนกว่านี้ก็ปรับลดได้นะคะ ก็จะได้สีประมาณแบบนี้นะ แม่มิ้วจะนำไปกรอง1รอบเพื่อให้ได้เนื้อที่เนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่เห็นเป็นจุดสีดำๆอันนี้เป็นผงลูกจันนะ แล้วก็นำมาเทใส่กระทะค่ะ แม่มิ้วใช้เป็นกระทะเทฟลอน จากนั้นเปิดไฟใช้ไฟกลางนะคะ แม่มิ้วจะใช้ไฟกลางในการกวนจนกว่าจะเริ่มข้น จากนั้นปรับใช้ไฟอ่อน กวนจนกว่าจะได้เนื้อที่สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้หรือว่าสุกแล้วนะคะ ในระหว่างนี้ต้องกวนตลอดแบบนี้นะ พอเขาเริ่มข้นแบบนี้ปรับใช้ไฟอ่อน กวนจนได้ในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ สีเหลืองสวยแล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ ไม่ติดมือ ถือว่าเนื้อไม่เนียนละเอียดเท่าไหร่แต่ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ สามารถปั้นเป็นก้อนได้ก็นำออกจากกระทะ แม่มิ้วจะนำไปนวดต่อบนแผ่นรองนวดแป้งแบบนี้ให้เนื้อเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะแบ่ง1ส่วนเล็กๆนะคะ ประมาณ30กรัม อันนี้จะใช้ผสมกับสีน้ำตาลเข้มเพื่อที่จะทำคั่วของลูกจันทน์ค่ะ ส่วนก้อนนี้ก็แรปพลาสติกเอาไว้เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งของเราแห้งนะคะ หรือว่าหาผ้าขาวบางมาคลุมก็ได้ค่ะ ส่วนนี้เราก็จะผสมกับสีผสมอาหารสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพื่อที่จะทำคั่วของลูกจันทน์ ของแม่มิวก็จะได้สีประมาณนี้นะ สีน้ำตาลเข้มๆ คลึงเป็นก้อนกลมๆ แรปพลาสติกเอาไว้ จากนั้นเราจะพัก2ก้อนนี้จนกว่าเขาจะเย็นสนิทค่ะ หลังจากที่พักทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็นำก้อนแป้งสีเหลืองนะคะ มาทำก่อนเลย แม่มิวจะชั่งน้ำหนักนะ ให้ได้ก้อนแป้งแต่ละก้อนประมาณที่ 20 กรัม ขนาดไซส์อันนี้ปรับได้ตามชอบนะคะ จากนั้นก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆสวยงามค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆคลึงแบบนี้จนหมดค่ะ คลึงเสร็จแล้วก็ให้กดแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะใส่คั่ว แม่มิ้วขออนุญาตใช้มือนะล้างมือเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็คลุมผ้าขาวบาง แล้วเรามาทำในส่วนของคั่วค่ะ ซึ่งคั่ววันนี้แม่มิ้วไม่ได้ใช้แม่พิมพ์นะคะ ก็จะใช้ฝาขวดนะมาเจาะเป็นรูป5แฉกหรือว่าเป็นคั่วที่ทำขึ้นมาเองนะคะ แบบนี้นะ ถ้าใครมีแม่พิมพ์ก็จะสวยงามกว่านี้นะคะ ใครไม่มีก็ทำตามแม่มิวได้เลย จากนั้นก็เติมคั่วด้วยแผ่นทองคำเปลวค่ะ แบบนี้นะ นิดหน่อยนะคะ ให้พอสวยงาม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขนมเสน่ห์จันทน์ของเราในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยน่าทานไหมแพ็คใส่กล่องแบบนี้นะคะ เก็บไว้ข้างนอกได้ประมาณ 5 วัน แช่ตู้เย็นก็ประมาณ 7-10 วันนะคะ เนื้อขนมตัวนี้เขาจะมีความนุ่มหอมกะทินะคะ แล้วก็มีความหอมกลิ่นของผลลูกจันทร์อร่อยมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะทำเป็นของฝากในช่วงเทศกาลต่างๆ หรือว่าทำบุญไหว้พระโดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว ห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้ได้ชื่อว่าเป็นขนมไทยมงคลหรือว่าขนมเสริมเฮงนั่นเองที่สื่อถึงความเป็นที่รักไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรักคนเอ็นดู มีเสน่ห์เหมือนกับผลของจันทร์นั่นเองนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกันแม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ